ขอบคุณครับร่ำรวยนะ อันนี้พี่ต๋องมาด้วยนะครับ
แต่ที่ผมขอโทษจริงๆ
โอ้
เอาต่อเค้กกัน
ผมก็ไม่ได้ดูนะก็เมียไปเปิดดูเอ้าทำไมเพลงนั้นออกเลย
ขอโทษจริงๆพี่เบิ้มดูให้ดีอันนี้ไม่ไม่ได้
โอเคโอเคโอเค
ไม่กระโหลกกะลาแน่
ไปอยู่ไปอยู่
นี่ไม่กระโหลกกะลาแน่
Happy birthday to you.
ของแท้
Happy birthday to you.
ของแท้แน่นอน
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
เปา ไม่ต้องเปาไม่ต้องเช็ดเปา
อ่าตบมือหน่อยแบงค์ อ่าบอกว่าอ่าป้าป๋าร่างกายแข็งแรงเร็ว
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาอะไรจาก
ดังๆเร็ว
กาแฟ
ขอให้สุขภาพ
ไม่
ดังๆ
ป้าป๋าแข็งแร
ผมซื้อเขาวางไว้เป็นแพ็คๆอยู่แล้ว
ง
อ๋อ
นนกล้องอยู่นน
แล้วไม่ได้แกะ
ขอให้ป้าป๋า
ป้าป๋าร่างกายแข็งแรง
แต่นี่เห็นอยู่ใช่ไหมพี่รอยแกะ มันคายอยู่แบบนั้นเดี๋ยวผมเอาให้ไหม
โอเค ขอบคุณครับพี่อ้อยขอบคุณครับ
เริ่มขอให้ประสบความสำเร็จนะเงินทอง
ครับ
เรา
หลั่งไหลเข้ามา
ว่าเรา เราแก่ปุ๊บเราก็ประกาศ
อ่ะ
ด้วย
อวยพร
แล้ว
ไม่มันไม่น่าจะใช่
ขอ
แต่น่าน่าจะเสื้อที่เขา
ขอให้แข็งใหญ่ยาว
แก็บไว้นานแล้ว
อ่าพี่เท่งอวยพรหน่อย
แข็งคือสุขภาพแข็งแรง
มีสุขภาพที่แข็งแรง นี่นี่แหละมองตรงเนี้ย
ใหญ่คือหน้าที่การงานใหญ่โต
อย่าจับ อ่าน้องน้อง
เออ ได้ได้ได้เมียอีกหลาย
ยาวอายุยืนยาว
ๆคน อ๋อลืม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 
อ่าเจ๊หน่อยเจ๊หน่อยอวยพรให้หน่อย
เออ
เอาเดี๋ยวแล้วแค่นี้แหละโอเคครับ
ไอ้พวกมีโซ่แข็งแรงงดเหล้าเยอะๆกินเหล้าเป็นไม่ได้เวลา
โอเคอ่ะ
เออกิน